สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ พระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้นะครับ องค์ละ สามร้อย บาทนะครับ สี่ องค์ หนึ่งพัน นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ หน้าพระมาใหม่สวยๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ มาเรามารับชมองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อให้ ไม่ให้ทำการเสียเวลานะครับ <coughs> มาองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ พระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ นี่ เนื้อเก่ามากนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับอ่าเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ สี่ชายใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ พิมพ์ตัดคู่นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ พิมพ์ตัดคู่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ นี่เลยเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับ อินโดจีนนะครับ นี่นะครับ หน้าเสาห้านะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะครับ นี่นะครับ นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เนื้อเปียกทองคำแท้นะครับ อ่าเดี๋ยวแกะก่อน <coughs> ให้กล่องนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ ให้กล่องไปเลยนะครับ พร้อมกล่องนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ อ่า เป็นหลวงพ่ออีแล้วกันนะครับ นี่หลวงพ่ออีกล่องสีน้ำเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ เหรียญเปียกทองคำแท้นะครับ นี่ขายราคานี้นะครับ เอาไวๆนะครับ ได้มาไม่แพงก็ไปแบบไม่แพงนะครับ ขายไวก่อนได้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเปียกทองคำแท้นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ <coughs> อ่า เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อ่า กิ่งหลวงปู่ทิมพร้อมกล่องนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยๆเลยนะครับ เปียกทองคำนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับอ่าองค์ที่สิบเป็นพระกุแล้วกันนะครับเลี่ยมกรอบ ทองไมคอนนะครับนี่นะครับเป็นพระกุเนื้อชินสนิมแดงนะครับโซนอีสานนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับดูเนื้อนะครับเนื้อนะครับ เนื้อมันมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสองนะครับจะเป็นเต่านะครับเต่ามหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปลุกเสกนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญแปะลงสีนะครับเปียกทองนะครับ นี่นะครับ อี พี นี้ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับแกะยากจริงๆ อ่านี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับพร้อมกล่องนะครับ นี่เหรียญเปียกทองคำแท้นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสี่นะครับอ่าสิบสี่เป็นเหรียญพังพการนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญพังพการนะครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบห้านะครับ เอาเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับเปียกทองนะครับเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกนะครับ สิบหก สิบหกเอานี่ละกันเหรียญปู่ทวดนะครับ ปู่ทวด หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับอ่านี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญพวกนี้เหรียญเปียกทองคำแท้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับเอาเป็นพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับเหรียญแปดสองหลวงพ่อเดิมนะครับเปียกทองคำแท้องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับเอาเป็นพระกุมั่งนะครับนี่นะครับพระกรุทางเหนือนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับพระกุทางเหนือนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับหลวงปู่ทวดอาปาเช่ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ น่าจะโซนสุโขทัยนะครับ องค์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับ แต่เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอาปู่ทวดนี่ละกันมา เหรียญเปียกทองต่อ เหรียญเปียกทองเยอะได้มาเยอะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ปีออกปีศูนย์แปดนะครับ หลวงปู่ทวด อ่า นี่นะครับ เสมาหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปด เนื้อเปียกทองคำแท้ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับ โสธรรุ่นแรกนะครับนี่เปียกทองคำแท้พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เจริญพรนะครับ นี่นะครับ กรรมการนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักแดงๆมวลสารเยอะๆแบบนี้นะครับ ใครชอบจัดไปเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ครับผม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ต่อโค้ดก้นระฆังนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมเช่นกันนะครับ นี่นะครับ อ่า มีอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ เปียกทองคำแท้นะครับ นี่สองโค้ด องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก สองโค้ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเนื้อชินสนิมแดงเช่นกันนะครับ นี่นะครับ พระกุโซนอีสานนะครับ เลี่ยมกรอบทองไมคอนนะครับ อย่างดีนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ เอาเปียกทองไปอีกเหรียญ สวยๆงามๆเยอะแยะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดครับ นี่ เหรียญพระพุทธไตรรัตน์อะไรเนี่ย วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ โอ้โห สวยมาก แกะยากแกะเย็นจริงๆเลย องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับนี่นะครับพร้อมกล้องนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับชอบองค์ไหนทักทายกันมาได้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับ อุ้ยหักไปแล้วมั้งหักไปแล้วจริงๆด้วย อ้าหักไปแล้วทำหักไปแล้วหลวงพ่อกวย ง้างเมื่อกี้หักเลยอ่าองค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับนี่นะครับมีรอยจานหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นแรกเปียกทองคำแท้นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับอ่ามีกล่องทุกอันนะครับเหรียญนะครับ อ่ายังปิดได้อยู่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเอ็ดจะเป็น หลวงปู่ขาวนะครับวัดหลักสี่นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสองนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ โอ้สวยมากเหรียญนี้นะครับโอ้ องค์นี้หลวงปู่โต๊ะองค์ที่สามสิบสองนะครับเดี๋ยวแกะก่อน นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับนี่นะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับสามสิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับเนื้อจัดๆนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมเนื้อปากก้ารุ่นแรกนะครับหล่อนี่นะครับพระปั๊มพ่อเดิมรุ่นแรกองค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับก้นมีรอยจานนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้านะครับนี่นะครับเป็นพระ ยอดโถนะครับหรือว่าพระผงสุพรรณเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบห้าแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบหกนะครับเอาเหรียญต่อเลยเหรียญพญาพิชัยดาบหักไอ้ไม่ใช่ เหรียญพระเจ้าตากหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนี่เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม นี่นะครับ พร้อมกล่องนะครับนี่ สวยเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบแปดนะครับ นี่นะครับเป็นพระหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ใครรู้ที่จัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะครับมีคัดมียาคัดเดิมๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับ นี่เลยเป็นนางพญาพิมพ์เข้าตรงนะครับดูคราบกุมวลสารนะครับนี่นะครับ โอ้แร่ลอยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะครับนี่นะครับนางพญากรุวัดนางพญานะครับเข้าตรงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบนะครับอ้าวสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์แข้งตรงนะครับ นี่นะครับเนื้อหากระแสโลหะเหมือนแก่ทองคำแท้เลยนะครับนี่นะครับ พิมพ์แข้งตรงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับวัดเกาะพะงันนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่สิบสองนะครับนี่นะครับ เหรียญเปียกทองคำแท้นะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสามนะครับ อ่าสมเด็จจิตรลดานะครับสี่สามสี่สี่นะครับ นี่นะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่นะครับเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับอ่า กล่องที่สี่สิบสามนะครับ อุ๊บนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับนี่สวยมากนะครับด้านหลังปิดทองนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับนี่นะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่ก็จะเป็นองค์นี้นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับนี่มีเพาะกล่องกำมะหยี่อย่างดีเช่นกันนะครับ อ่าองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบห้านะครับ <coughs> อ้าวไปไหนแล้วนางพญาอ่านี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับดูนะครับ ดูเม็ดแร่ธรรมชาตินะครับความเก่าคราบกุเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับครบตำรานะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับจะเป็นหลวงปู่โต๊ะปิดตานะครับจัมโบ้นะครับแช่น้ำมนต์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับนี่เลยพระปิดตานะครับเนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับยันเยอะๆแบบนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดนะครับนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบเก้านะครับ อ้าวสี่สิบเก้า ห้าสิบพระหาย อ่าเจอแล้วเจอแล้วองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับลงรักนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้าครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับนี่นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อไปรุ่นแรกเนื้อจัดๆเลยนะครับ อ่า อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ